โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวค่าพลังนะฮะ ตำนานที่จะมาให้เราเปิดกันในวันจันทร์นี้นะครับผม ก็เป็นตำนานชุดที่สองที่เคยมาแล้วนะ พวกเจอราร์ด ชาเบียลังโซ พวกนั้นเลยนะเป็นชุดเดียวกันนะครับผม ก็เป็นชุดสุดท้ายแล้วชุดนี้นะฮะ เป็นชุดสุดท้ายที่เคยมาแล้วด้วยนะครับผม ที่เคยมาแล้วด้วยนะ แล้วก็ลากกันไปหมดแล้วมั้งนะครับผม นะตำนานใหม่ในรอบนี้ก็จะเป็นเอ่อเจอราร์ดแล้วก็ชาเบียลังโซนะครับผม แต่ก็มีกันหมดแล้วแหละผมว่านะ แต่ก็สุดท้ายนะครับผมนะเป็นตำนานชุดสุดท้ายแล้วของยูโร สองพันยี่สิบ นะครับผม พวกฟีเจอร์อะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับ Club Selection วันจันทร์นะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตำนานวันจันทร์นะครับผม ชุดสุดท้ายจริงๆ ชุดสุดท้ายจริงๆนะครับมา ก็จะมารีวิวค่าพลังคร่าวๆแล้วกันนะ เอาแบบคร่าวๆแล้วกันดูพวกค่าพลังพวกโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะโอเค คนแรกเลยแล้วกันนะฮะ มา ปึ๊บ คนนี้ อินซากินะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นที่ แปดสิบสี่ เป็นบอลทองนะ เวลตันเนี่ย เก้าสิบเอ็ด ตำแหน่งกองหน้า ค่อนข้างโหดเรื่องจบสกอร์ เด่นๆเลยจริงๆนะทำเกมรุกเนี่ยนะครับผม เก้าสิบเก้า หาช่องดีมาก จบสกอร์ เก้าสิบเก้า พลังยิง แปดสิบสี่ เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้นะครับผม แล้วก็มีโหม่งได้ด้วยนะฮะ สปีด แปดสิบเจ็ด สปีดต้น แปดสิบเก้า แข็งแกร่ง เจ็ดสิบห้า stamina แปดสิบห้า นะครับผม สองสั้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่จบสกอร์โคตรคม โคตรคมจริงๆนะฮะ จบสกอร์หาช่อง เก้าสิบเก้า ตรงนี้นะฮะ เอาจริงเด่นๆเลยก็คือจบสกอร์โคตรคมสำหรับอินซากินะฮะ แล้วก็จะมีฟาเดอร์ฟาสนะครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบห้า บอลดำตำแหน่งกลางรุกโรตัน เก้าสิบสอง นะฮะ เก้าสิบสอง ฟานเดอร์ฟาสตำแหน่งกลางรุกเด่นๆก็จบสกอร์นะครับผม แปดสิบห้า พลังการยิง เก้าสิบ เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้ บอลตรง เก้าสิบ เลี้ยงบอล แปดสิบเจ็ด และบอลกับตัว แปดสิบเก้า balance แปดสิบสี่ นะฮะ ตัวนี้ก็ดีส่งสั้น เก้าสิบเอ็ด เปิดบอล เก้าสิบสอง ลูกตั้งเตะ เก้าสิบ ความโค้ง แปดสิบเก้า ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ แล้วก็ stamina แปดสิบเจ็ด นะครับผม ก็จบสกอร์ได้ ครองบอลได้ส่งสั้นเปิดบอลลูกตั้งเตะได้ แล้วก็ stamina ก็พอมีนะครับผม ฟันเดอร์ฟาสนะฮะ วีรานะครับผม ใครที่ยังไม่มีกลางรับคนนี้แนะนำเลยนะฮะ โคตรโหด โหดสุดแล้วจริงๆวีราเวอร์ชันเนี้ยนะฮะ วีราตำแหน่งกลางรับ ค่าพลังเริ่มต้นที่ แปดสิบเก้า เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะฮะ จบสกอร์ แปดสิบห้า นะฮะ พลังงานยิง แปดสิบแปด เอาวะยิงไกลได้อยู่นะ นะ ขึ้นไปยิงได้อยู่นะวีรานะฮะ บอลตรง แปดสิบแปด เลี้ยงบอล แปดสิบสี่ และบอลกับตัว แปดสิบห้า balance แปดสิบหก มีโมง โมง เก้าสิบสาม กระโดด เก้าสิบเอ็ด ทำเกมรับ เก้าสิบ บอลนิ่ง แปดสิบแปด เอ็กซ์เรชั่น เก้าสิบห้า นะฮะ สปีดไป เก้า สปีดต้น แปดสิบห้า แข็งแกร่ง เก้าสิบเจ็ด stamina อ่า เก้าสิบเจ็ด นะฮะ ก็ ถ้าเรื่องความโหดก็เกมรับเลยนะครับผม ลูกโหม่งเกมรับนะ speed ได้แข็งแกร่ง stamina เยอะนะแล้วก็มีจบสกอร์ได้ด้วย ครองบอลได้ด้วยนะครับผม โอเควีราเป็นกลางรับที่ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะฮะปีเตอร์เช็คนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเจ็ดบอลดำตำแหน่งผู้รักษาประตูโดยตัน เก้าสิบเอ็ด ก็ถือว่ายังไม่ตันสักเท่าไหร่นะนะตำนานที่เป็นเวอร์ชันของผู้รักษาประตูเนี่ยนะผู้รักษาประตูที่เป็นเวอร์ชันตำนานเนี่ยอาจจะดูไม่โหดสักเท่าไหร่จริงๆก็จะประมาณนี้จะไม่ค่อยตันแล้วก็กระโดดก็ค่อนข้างน้อยนะครับผมปีเตอร์เช็คนะฮะแล้วก็โอเว่นนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบห้าบอลดำตำแหน่งกองหน้าด้วยตัน เก้าสิบห้านะฮะเด่นๆเลยก็คือหาช่องดียิงคมนะฮะพลังงานยิงแปดสิบเก้าบอลทรุนเก้าสิบเลี้ยงบอลเก้าสิบสองระบาดกับตัวแปดสิบเจ็ด balance เจ็ดสิบเจ็ดนะฮะมีมุมไปสองกระโดดแปดสิบเจ็ดสองสั้นไม่ค่อยดีนะฮะ speed เก้าสิบหก speed ต้นเก้าสิบเก้า stamina แปดสิบห้านะฮะ เด่นๆก็ speed เร็วแล้วก็ยิงค่อนข้างคมหาช่องค่อนข้างดีนะสำหรับโอเว่นลองเล่นกันดูติดใจแน่นอนนะฮะแล้วก็จะมีโยนครับนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบสามบอลดำตำแหน่งหน้าต่ำเวตันเก้าสิบเจ็ดยืนหน้าเป้าได้นะยืนกลางรุกได้เล่นปีกได้นะฮะเด่นๆก็หาช่องเก้าสิบสองเปิดบอลเอ้ยไม่ใช่เปิดบอลนะจบสกอร์นะครับผมนะฮะ ทางเกมรุกเก้าสิบสองจบสกอร์เก้าสิบพลังงานยิงแปดสิบหกบอลโทรนเก้าสิบสองเลี้ยงบอลเก้าสิบเจ็ดแล้วมากับตัวเก้าสิบสาม balance เก้าสิบหกนะฮะมีกระโดดแปดสิบเก้านะครับผมส่งสั้นเก้าสิบสองเปิดบอลเก้าสิบสามความโค้งแปดสิบหก speed เก้าสิบสอง speed ต้นเก้าสิบสาม stamina แปดสิบหกนะฮะเด่นๆก็ครองบอลจบสกอร์นะส่งสั้นเปิดบอลโอเค speed ได้ speed ได้แล้วก็อ่าอ่าความโค้งได้ speed ได้ stamina ดีนะครับผมนะฮะโดยรวมก็เป็นจับยืนกลางรุกน่าจะโอเคนะพวกไทยบอลทะลุช่องอะไรอย่างเงี้ยนะหน้าต่ำก็ถือว่าโอเคอยู่นะจบสกอร์ก็พอได้นะครับผมนะอยู่วันครับเป็นนักเตะที่เล่นไม่ยากนะปั่นโค้งสวยๆได้สบาย อินเนสตานะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบบอลดำตำแหน่งกองกลางโดยตันเก้าสิบหกนะฮะเก้าสิบหกยืนกลางรุกเก้าสิบห้าเด่นๆก็น่าจะเป็นการครองบอลนะครับผมบอลโทรเก้าสิบเก้าเลี้ยงบอลเก้าสิบแปดระเบิดตัวเก้าสิบเก้า balance เก้าสิบหกนะฮะส่งสั้นเก้าสิบเก้าเปิดบอลเก้าสิบสี่ความโค้งแปดสิบห้า stamina แปดสิบเก้านะครับผมครองบอลแล้วก็ส่งสั้นเปิดบอลเลยเด่นๆเลยคนนี้นะฮะอินเนสตา แล้วก็จะมีเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบหกบอลดำตำแหน่งกลางรับเวตันเก้าสิบสี่นะฮะเก้าสิบสี่เด่นๆก็ก็มีเนาะอ่าเป็นเป็นกลางรับที่ขึ้นเกมสูงนะฮะเป็นกลางรับที่ขึ้นเกมสูงทำเกมรุกแปดสิบห้าเลยแล้วก็พลังการยิงเก้าสิบนะฮะบอลโทรนเนี่ยเก้าสิบสามเลี้ยงบอลแปดสิบสามแล้วก็เล่นบอลกับตัวเก้าสิบนะฮะสองสั้นเก้าสิบห้าเปิดบอลเก้าสิบสองลูกตั้งเตะแปดสิบเจ็ดสองสั้นโอเคนะแล้วก็ stamina แปดสิบเก้าเด่นๆก็เป็นกลางรับที่ค่อนข้างที่จะขึ้นเกมรุกเลยนะครับผมคนนี้นะฮะจบสกอร์ได้ นะฮะส่งสั้นเปิดบอลโอเคนะครับผมเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะฮะแล้วก็เป็นบาซ่าด้วย ไม่ส่วนใหญ่บาซ่าเยอะจังวะนะฮะเบคเคนบาวเออร์นะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดบอลดำตำแหน่งกองหลังตัวตันเก้าหกเบคเคนนี่ก็ก็เด่นเรื่องเรื่องกองกลางเหมือนกันนะ ยืนกองหลังไม่ค่อย work จะไป work ตรงกลางรับนี่แหละนะครับผม จบสกอร์ได้แปดเจ็ดพลังการยิงแปดเก้า ball control เก้าสองเลี้ยงบอลเก้าสี่และบอลกับตัวแปดเก้านะครับผมก็ถือว่าเกมรุกได้นะฮะครองบอลได้ลูกโหม่งแปดเจ็ดกระโดดเก้าสองโหม่งก็ได้นะครับผมทำเกมรับเนี่ยอยู่ที่เก้าหกบอลนิ่งเก้าหก aggression แปดสี่ยืนกองหลังได้สบายนะฮะส่งสั้นเก้าห้าเปิดบอลเก้าห้ายืนกลางรับได้สบายอีก ตั้งแต่แปดแปดนะฮะ speed แปดแปด speed ต้นแปดสี่แข็งแกร่งเก้าสิบ stamina แปดห้านะครับผมเป็นกองหลังที่ยืนกองกลางได้สบายสบายเลยอ่ะ นะว่าส่งสั้นเปิดบอลโอเคมากเลยนะครับผมเบคเคนบาวเออร์ แล้วก็จะมีอ่าเดลเปียโรนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบแปดบอลดำตำแหน่งหน้าต่ำด้วยตันเก้าหกนะฮะคนนี้ก็เด่นหลายอย่างนะทำเกมรุกเก้าสองจบสกอร์เก้าสิบเอ็ดแล้วก็พลังการยิงเก้าสิบนะฮะ ball control เก้าสี่เลี้ยงบอลเก้าหกระบอลกับตัวเก้าสี่ balance เก้าแปดนะครับผมยิงได้ครองบอลได้นะลูกตั้งเตะเก้าสิบความโค้งเก้าห้านะฟรีคิกสวยๆ speed เก้าสิบเอ็ด speed ต้นเก้าสามแล้วก็แข็งแกร่งแปดแปด speed ก็ถือว่าเร็วเหมือนกันนะนะฮะ ทำเกมรุกครองบอลแล้วก็ลูกตั้งเตะเนี่ยสวยๆเลยคนนี้เดลเปียโรนะฮะแล้วก็ชาเบียลองโซค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเจ็ดบอลดำตำแหน่งกลางรับด้วยตันเก้าสามนะฮะเด่นๆก็มียิงไกลได้นะครับผมครองบอลพอได้แล้วก็เกมรับได้แล้วก็เด่นๆจริงๆก็คือส่งสั้นเปิดบอลนะครับผมอยู่ที่เก้าหกแล้วก็เก้าแปดลูกตั้งเตะเก้าสิบเอ็ดความโค้งเก้าสิบเอ็ดได้ไปอีกนะฮะแล้วก็ stamina แปดห้าประมาณนี้เลยนะฮะโอเคชาเบียลองโซนะฮะแล้วก็สตีเวนเจอราร์ดนะครับผมคนสุดท้ายนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบแปดบอลดำตำแหน่งกองกลางด้วยตันเก้าสี่ เด่นๆก็ยิงไกลแน่นอนแหละนะฮะจบสกอร์ยิงไกลเก้าเก้าเลยนะฮะครองบอลเก้าสิบเลี้ยงบอลแปดห้าระเบิดกับตัวเก้าสิบครองบอลก็ถือว่าได้อยู่นะฮะส่งสั้นเก้าสิบเปิดบอลเก้าสี่ถือว่าดีนะเก้าสิบบวกบวก speed แปดเก้า speed ต้นแปดหกแข็งแกร่งเก้าสิบเอ็ด stamina เก้าหกนะครับผมนะตรงนี้ได้เหมือนกันนะ speed แข็งแกร่ง stamina ดียิงไกลได้ครองบอลส่งสั้นเปิดบอลโอเคสตีเฟนเจอราร์ดนะครับผมในนี้นะฮะโอเคอิตาลีนะครับผม นะฮะ มีของบาซ่าสามคนยูนครับอิเนสตาแล้วก็โตกวาดิโอล่า นะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิวค่าพลังนะฮะอ่า ตำนานชุดสุดท้ายนะครับผมที่เคยมาให้เปิดแล้วด้วยนะครับผม เป็นตำนานชุดสุดท้ายนะโอเค ก็ ก็เด็ดๆหลายคนชุดนี้ถือว่าเด็ดสุดแล้วมั้งไม่สิเด็ดสุดน่าจะเป็นชุดที่สามนะฮะเด็ดสุดน่าจะเป็นชุดที่สามที่เด็ดสุดๆนะครับผมอันนี้เป็นชุดที่สองนะก็เป็นตำนานใหม่เจอราร์ดกับชาเบียลองโซ่นะครับผมใครที่ยังล่างไม่ได้ก็รีบจัดนะฮะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นละบ๊ายบาย Let's go.